ครับก็วันนี้เรามาเนื้อหาในคาบเรียนที่ 7 กันนะในเรื่องที่ชื่อว่าปริพันธ์นะไม่ตรงแบบชนิดที่ 2ทำไม 2 เพราะว่าที่เราเรียนรอบก่อนในคาบที่ 6 ก็คือเป็นแบบที่ 1 ทบทวนกันคร่าวๆก่อนว่าแบบที่ 1 เป็นยังไง จำได้ไหม แบบที่ 1 คือการบอกว่าถ้าเกิดเรามีฟังก์ชันมาให้ แล้วก็สร้างกราฟแล้วเราก็ต้องการจะหาปริพันธ์เนี่ย บอกว่า แล้วปกติปริพันธ์จะต้องหาสองข้าง ต้องมีขอบเขต a กับ b เป็นปริพันธ์จาก a ถึง b นะของฟังก์ชันนี้ แต่ว่า ในที่นี้เราบอกว่า ในที่จริงแล้วเราก็ปล่อยให้ ฝั่งขวาเนี่ย <coughs> นะมันไล่ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องมีขอบเขตขวาก็คือหาพื้นที่ที่มันยาวทอดไปเรื่อยๆ ไปทางบวกอนันต์ แล้วเราก็บอกว่าเวลาเขียนเนี่ยแล้วเวลาเขียนเนี่ยก็คือเขียนเป็นอนันต์ เพื่อเป็นการสื่อความว่า นะขอบเขตขวาไม่มี นะขอบเขตขวาไม่มีไล่ไปเรื่อยๆเลย แต่เราบอกว่านะเวลาเขียนอย่างเงี้ยมันยังไม่มีความหมาย เราก็เลยต้องนิยามเพิ่มมาว่า เวลาหาเนี่ยก็ให้หา นะปริพันธ์ โดยการสร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่เป็นตัวแปร t แล้วเราก็ ใช้ลิมิต เพื่อเลื่อนจุด t เนี่ย ในเลื่อนขอบเขตบนหรือขอบเขตด้านขวาเนี่ย เข้าหาค่าอนันต์ นะนี้ก็คือนิยาม <coughs> ของเรานะว่าจะแปลง ปริพันธ์รูปแบบใหม่ให้กลายเป็นปริพันธ์ ให้เป็นค่าที่คำนวณได้อย่างไร ทีนี้วันนี้เราก็จะมาเรียนอีก2ชนิดอีก1ชนิดด้วยกัน ก็คือตามชื่อเลยเป็นปริพันธ์ไม่ตรงแบบชนิดที่2นะซึ่ง มันก็จะมีนะมีปัญหาที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าอะไร แต่ว่ามาดูเอาไลน์สารบัญกันก่อนนะก็จะมีนิยามสั้นๆ แล้วก็มีนะตัวอย่างการคำนวณ4แบบ โดยที่4แบบอาจจะดูเยอะนะแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย นั้นถ้าเกิดเราเข้าใจแบบแรกสุด ปริพันธ์ที่มีค่านั้นที่ลิมิตบน ถ้าเกิดเข้าใจแล้วเนี่ยนะที่เหลือมันจะเหมือนกันหมดเลย มันเหมือนกันได้เลย มันปรับแค่อย่างนี้เปลี่ยนแบบบนเป็นล่าง หรือว่าอาจจะหาทั้งบนทั้งล่าง หรืออาจจะหาตรงกลาง แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เวลาใช้นิยามเวลาแปลงเป็นลิมิตเนี่ย จะมีรูปแบบเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ไปดูกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไร ก็ก่อนอื่นก็ต้องพิจารณานะปริพันธ์ จาก0ถึง1ของฟังก์ชัน1ส่วน square root x dx และถ้าเกิดเรามีโปรแกรมวาดกราฟสวยๆก็จะวาดกราฟ สวยๆได้ แล้วก็วาดกราฟไว้กับ1ส่วน square root x ก็จะเป็นเส้นกราฟนี้ โดยที่เราต้องการจะหาปริพันธ์จากไหนเป็นไหน จาก0ถึง1จาก0ถึง1ถ้าเกิดดูตามภาพก็คือ ถ้าเกิดดูตามภาพมันดูเหมือนไม่มีปัญหานะก็คือเราต้องการจะหาพื้นที่ส่วนนี้ พื้นที่สีเขียวระหว่างสองจุดนี้ แต่ปัญหาคือในปัญหาก็คือ ตอนที่เรานิยามปริพันธ์เนี่ย แล้วเราบอกว่าค่าสองข้างต้องหาค่าได้ด้วย และจุดปลายสองด้านเนี่ยมันต้องหาค่าได้ แต่ทีนี้ปัญหาของฟังก์ชันนี้คือ แล้วมันหาค่าไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเราให้ f(x) คือ1ส่วน root x นะนี่คือฟังก์ชันที่เรากำลังหาปริพันธ์อยู่ แทนค่า x เป็น0ลงไปเกิดอะไรขึ้น ตัวส่วนเป็น0นับหาค่าไม่ได้ ฉะนั้นตามนิยามของเก่าและนิยามปริพันธ์ของเก่าเนี่ย เราก็จะบอกว่า นะยังหาไม่ได้ งั้นในแคลหนึ่งเราบอกว่าเอ้ยหาไม่ได้นะเพราะว่า มันมีปัญหาที่จุดนี้ แต่ว่าในแคลสามนะเราจะขยายนิยามให้มันหาได้ นี่ให้มันหาได้ยังไงนะเรามาดูกัน ก็ ปึ๊บมาดูกราฟ ของเรากันที่เราคุ้นเคย งานนี้โจทย์ก็คือเป็นกราฟ1ส่วน square root x แล้วกดตรงนี้ปุ๊บแสดงออกมาเป็นกราฟเส้นสีฟ้าขึ้นมา แต่ทีนี้เราต้องการหาตั้งขอบเขตกดปุ่มปึ๊บขึ้นมา มี2ขอบเขตจาก1ถึง2ถ้าเกิดเราจะหาปริพันธ์ปึ๊บขึ้นมานะหาปริพันธ์จาก1ถึง2นี่ก็หาได้ปกติไม่มีอะไร แต่ว่าปัญหาคือที่เรากำลังหาเนี่ยคือณจุดทางขวาสีม่วงเนี่ยนะขอบเขตบนเนี่ยอยู่ที่1อยู่ที่1ส่วนจุดทางซ้ายเนี่ยอยู่ที่0นะก็คือเราเลื่อนตรงนี้เข้ามา ก่อนที่จะไปดูตรงนี้นะกดปิดก่อน จะเห็นว่าถ้าเกิดเราลองเลื่อนซูมเข้าไป จะสังเกตว่าถ้าเกิดเราเลื่อนจุดสีส้มเข้าไปทางซ้ายเนี่ย นะพื้นที่ตรงเนี้ย มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะมันมีพื้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เห็นไหมพื้นที่เหลืออยู่อีกเยอะเลย นอกจากนั้นถ้าเกิดเรายังคำนวณไม่ถูกยังไม่รู้วิธีการคำนวณเนี่ย เราก็อาจจะดูแล้วบอกว่า มันเหมือนว่าพื้นที่มันจะเพิ่มขึ้น แบบไม่มีขีดจำกัดเลยนะ งั้นมันดูเหมือนว่าถ้าเกิดเราได้ถึงศูนย์ปุ๊บ พื้นที่มันลากยาวไปแบบไม่มีที่สิ้นสุด เอ๊ะแปลว่าพื้นที่มันมีค่าเป็นอนันต์หรือเปล่า และเป็นอนันต์หรือเปล่า ต้องมาลองดูกัน นะถ้าเกิดกดแสดงค่าปริพันธ์กลับมาอีกทีหนึ่งปุ๊บ จะเห็นว่า หาค่าได้ นะเครื่องคิดเลขอันเนี้ย ซอฟต์แวร์เนี่ยหาค่าให้เราได้ คำตอบคือ2น่าแปลกนะพื้นที่ที่มันดูเหมือนขนาด ไม่มีขีดจำกัดแต่ว่าหาค่าได้ แต่จะหาค่ายังไง จะหาค่ายังไง หลักการก็เหมือนที่เราเคยเรียนรอบก่อน นะว่าสมมติว่าเราบอกว่ามันหาค่าไม่ได้ นะตามนิยามปริพันธ์เนี่ยตรงนี้มันไม่ควรจะแทนค่าเป็นศูนย์ได้ เราก็เลยใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยกัน แล้วก็เลื่อนจุดมาข้างๆก่อน เลื่อนจุดทางซ้ายเนี่ยขอบเขตล่างเนี่ย ให้มันใกล้ศูนย์ แล้วเราก็ให้มันลดลงเรื่อยๆ แล้วดูว่าแนวโน้มของพื้นที่จะเป็นอย่างไร อย่างเช่นให้เป็น 0.01 ก็ได้เป็นพื้นที่เท่ากับ 1.8 ตารางหน่วย แล้วเติม0ไปอีกก็เป็น 1.9367 แล้วจุดนี้มันจะเข้าใกล้ เส้นนี้ขึ้นเรื่อยๆแล้วเพิ่ม0ไปอีก1ตัวก็เป็น 1.98 เพิ่มอีก1ตัว 1.99 เพิ่มอีก1ตัว 1.998 เพิ่มอีก1ตัว 1.999 นะเช่นกันก็จะเห็นว่ามันก็แนวโน้มเนี่ยนะถึงแม้ว่าพื้นที่มันดูเหมือนมากขึ้นแต่ว่า นะมันกลับไม่เกินค่านี้ ไม่เกินตัวเลขอะไรถ้าจะเดาได้ เลข2นั่นก็หมายความว่าที่จริงแล้วเนี่ย นะต่อให้ a เป็น0ไปเลยเนี่ย นั่นมันก็ควรจะหาค่าได้นะ ซึ่งคำตอบมันคือ2นะแต่ว่าเอ๊ะเราจะหาปริพันธ์ยังไงในเมื่อจุดนี้มันไม่อยู่บนกราฟ และจุดนี้มันไม่อยู่บนกราฟ ฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือ เช่นเดิมนะครับใช้ เรื่องของลิมิตมา ก็คือเราบอกว่ากลับมาที่ปริพันธ์อันนี้เราบอกว่ามันมีปัญหาที่ ข้างล่างนี่ที่ศูนย์ ฉะนั้นเราก็หาปริพันธ์จาก จุด t และจากค่า t และเปลี่ยนขอบเขตล่างให้เป็น t โดยที่ t คืออะไร t คือค่าที่ นะใกล้ๆศูนย์ ก็คือหาแค่นี้ก่อน หาแค่สีชมพูก่อน แล้วเราก็ใช้อะไรใช้ลิมิต นะใช้ลิมิตในการเลื่อนจุด t เนี่ยในการเลื่อนค่า t เนี่ยเข้าใกล้เลขศูนย์ นะก็คือทำก็คือเลื่อนไปทางซ้าย แต่ว่าสิ่งที่ต่างจาก การหาปริพันธ์ไม่ตรงแบบชนิดที่1ในสัปดาห์ก่อนเนี่ย คือ นะการเลื่อนเนี่ยมันต้องบอกได้ว่าเลื่อนทางไหน นะอันนี้สำคัญ อย่างนี้จะเห็นว่ามันเลื่อนทางไหน เลื่อนไปทางซ้าย จำได้ไหมว่าถ้าเกิดลิมิต จากทางขวานะเลื่อนเข้าไปทางซ้ายเนี่ยลิมิตถ้าเกิดจุดอยู่ทางขวา ลิมิตจากด้านบวก นะจากทางขวาเนี่ย เวลาเขียนเป็นสัญลักษณ์ลิมิต ต้องใส่อะไรไว้ตรงไหนเพิ่มขึ้นมา ใส่ตัวบวกไว้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา นะก็แค่นี้เลยเรียบร้อยแล้วนะก็ครบถ้วนตามที่เราต้องการ นะคือเราจะหาพื้นที่ โดยที่เราเลื่อนจุดปลายเนี่ยเลื่อนจุดขอบเขตล่างเนี่ยเข้าใกล้ศูนย์ ทางด้านบวก เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านขวา และที่เหลือก็จะเป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของ การหาเช่นเดิมนะการหาลิมิตการหาปริพันธ์ และการหาลิมิตแล้ว ว่าเราหาปริพันธ์และหาลิมิตเป็นหรือเปล่า นะว่าแล้วก็มาดู อันนี้คือ นะพูดไปแล้ว ปึ๊บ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  นะว่าแล้วก็มาดูกันว่านะถ้าเกิดจะหาจริงๆนะจะต้องแสดงวิธีทำอย่างไร